นี่คลองทับช้างตอนบนนะฮะ เหมือนกับ ถ้าทำใหม่เนาะ มัน ใหม่เนาะ แต่ก่อนมันจะเป็นร่องนะฮะลืมคลื่นลึบลึบลึบสีก็ใหม่เนาะดูดิ ผ่านไป 3-4 เดือนเอง ทางเรียบเลยนะฮะ อันนี้คือคลองทับช้างตอนบนนะตั้งแต่ เลยทางรถไฟมานะว่าจะไม่ถ่ายเนาะ แต่ว่าพอดีโอ้โห ใหม่เอี่ยมเลยว่ะเหมือนกับมันสูงขึ้นด้วยนะ เขายกสูงขึ้นด้วยนะฮะดูเขาใส่ตอหม้อเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาเนาะ เนี่ย เพิ่มตอหม้อจากตอหม้อเก่าเนาะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันขึ้นลงขึ้นลงเนาะ อันนี้มัน ดูเหมือนมันเรียบๆเนาะ แล้วก็ราวเหล็กก็ใหม่ด้วยกทมนะกทม <laughs> ตบมือตบมือตบมือสิรออะไรใช่ไหม ตบมือหน่อยตบมือหน่อย เนาะ อันนี้เขาทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย ปกติมันจะเป็น เขายกขึ้นมา
ไม่ใช่
ยกขึ้นมาหน่อยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเทพื้นจ้ะ
เทพื้นใช่ไหมอ๋อปกติคราวที่แล้วผมมามันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นแผ่นจ้ะ
มันเป็นแผ่น อันนี้เขาเทใหม่เลย
อันนี้เทใหม่
อ๋อมิน่าทำราวใหม่ด้วย ทำนานเยอะเนี่ย
เพิ่งจะทำจ้ะ
โอ้ผมไม่ได้มา 4-5 เดือน
นะ
โอ้โหใหม่เอี่ยมเลยเรียบเลย ดีไหม <laughs> แค่ไปหน่อย
แคบไปหน่อยนะ จ้ะ
แต่เรียบดีเนาะ
อ่า
แต่ก่อนมาต้องอยู่เงี้ยขึ้นขึ้น
ใช่ใช่
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ
ใหม่เชียร์นะ เทพื้นนะฮะเรียบเชียว กี้ก็กะว่าจะไม่ถ่ายนะไปโผล่ที่นู่นแต่ว่าโอเค ถนนมันใหม่เนาะถ่ายสักหน่อยนะชื่นชม นะชื่นชม ชื่นชมภาคกทมนะ ที่เห็น แต่ว่าคลองแสนแสบเอาให้เต็มหน่อยก็ดีนะฮะไปถึงภูเขาทองเลยก็ดีนะ <laughs> นะคลองแสนแสบนะฮะ ขาดนะฮะมันขาดช่วงนู้นอยู่ ขาดช่วงหนึ่ง ครับ เอาให้เต็มก็ดีนะตามเต็มไปถึงนู่นเลยสุดภูเขาทองไปเลย ผ่านฟ้าไปเลย นะ เดี๋ยว ทำสวยนะ เรียบนะฮะ เรียบคัดเลย โอเคนะ เอาให้สุดเลยเนาะ ไหนๆก็แล้ว เอาให้สุดคลองเลย รั้วใหม่หมดนะฮะเขียวอาจจะเป็นรั้วเก่าแหละแต่มาทาสีใหม่แล้วก็ตรงไหนที่มันแตกมันหักก็ทำใหม่ ค่ะ ขอบคุณครับ ถึงทางแยกแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเชื่อมกับคลอง มาจาก คลองอะไรวะ เดี๋ยวนะ ก็คือ จำไม่ได้นะฮะคลองอะไรไม่รู้เนี่ยมาเชื่อมตรงนี้มานะอันนี้คลองทับช้าง อันนี้ก็คลองทับช้างตอนบนมั้งยังอยู่นะ ไปเชื่อมบนเป็นวงกลมนะฮะ นี่ไง แล้วก็ไปทางนี้ก็จะเป็นคลองประเวศนะฮะเนี่ย ไปทางเนี้ย ก็จะไปเชื่อมคลองประเวศเนาะ อันนี้
นี่ไปไหนอ่ะ
ครับผม
จะไปไหน
ป่าไปคลองประเวศอันนี้คลองอะไรครับนี่
อ๋อนี่คลองทับช้าง
คลองทับช้างตอนบน
ช้างล่าง
ฮะ
ช้างบนเคยรางไฟไป
อ้าวตรงนี้ล่างหรอ
ช้างปากช้างปากคลอง
ทางบนคือทางรถไฟทางโน้น
ทางรถไฟไปทางบนอันนี้ช้างปากคลอง
อันนั้นคือทางบน อ้าวนึกว่าตรงนี้บนตรงโน้นล่าง
ที่มาจากทางรถไฟทางนู้นนะ ทางรถไฟไปฝั่งนู้นมาทางล่าง
อันนี้บนอันเหนือ
ช้างล่าง
ทับช้างล่าง
ใช่
อ้าวแล้วตรงเนี้ย
แต่ช้างปากคลอง
ทับช้างบน
ทับช้างแม่ทับช้างบนเลยไปทางนู้น
บนตรงรางรถไฟมานี่
อันนี้เขาเรียกทับช้างปากคลองทับช้างปากทน
ครับ ปากคลอง จะไปที่ประเวศ
เลย ประเวศจะเลี้
ฮะ
ยวซ้าย
อ๋อทับช้างตอนล่างถูกแล้วก็คือเลยทางรถไฟไปทางนู้น
อันนู้นทับช้างบน
ไป บน
ถ้าไปทางเนี้ย ทางนี้ไปถึงทางรถไฟนะเลยไปรถไฟไปทางล่าง
อ๋อล่างบนมันอยู่อย่างนี้
อ่า
อ๋อ
อันนี้บนตรงนี้ล่างอยู่นี่อันนี้ปากคลอง
ไม่ได้แยกตรงทางรถไฟ
ใช่
อ๋อขอบคุณครับ
อันนี้ก็เรียกปากคลอง
ตอนนี้ปากคลอง
แล้วก็พอข้ามสะพานไปมาอะไรคลองประเวศ
ทับช้างปากคลอง ประเวศไปลาดกระบังไปพระโขนงแหมขอบคุณครับ
ใช่ ไปถีบมาไกลนะถีบมาจากไหนเนี่ย
<laughs> ขี่มาจาก คลองบึงกุ่มอ่ะ
โอ้ยบึกกลุ่มไม่ใช่ไกลนะ
โอ้ตัดรามคำแหงตัดคลองแสนแสบมา
ไกลว่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปพระโขนงนู่น
พระโขนงไปทางนี้
ใช่เดี๋ยวจะไปสุดพระโขนงเลย
ไปสุดพระโขนง
วัดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้หรอกแต่วัด
ไปแค่ว่าทองใน
วัดนั่นแหละวัดทองใน
ที่ไปนะ ไปข้ามนุผาสุก
ครับ
ข้ามนุก็ได้ไอ้653แล้วก็ไปข้ามฝั่งนู้นแล้วก็ลงไปหน่อยนึง
ก็ไปอย่างนี้แหละฮะไปเรื่อย <laughs> ขอบคุณครับ ถามเอานะฮะ ปั่นมาอย่างนี้นะ มีปากนะฮะเอาไว้ถามอย่างเดียวเลยนะฮะ ถ้าปั่นมาอย่างเงี้ยนะเจอใครนะถามได้หมดนะฮะ ชาวบ้านเนาะ ล้ออยู่ที่ปาก <laughs> ไป เดี๋ยวไป สามแยกประเวศนู่นตรงไปนู่นนะฮะสามแยกประเวศจะดูให้จบเลยไหมล่ะไป ให้ถึงสามแยกประเวศเลยแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ กะว่าจะไม่ถ่ายแต่ว่าเห็นสะพานใหม่นะ เอาแบบนี้เลยเลียวๆนะฮะใครที่ ดูอย่างเงี้ยสบายสบายสบายตาผมไม่รู้นะปวดหัวผมไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจนะขอไปอภัยด้วย ถ้าต้องทำให้ ต้องมึนหัวนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ ประมาณว่าเราทำเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยแบบ <laughs> คือ หลายท่านบอกทำไมไม่ตัดต่อให้ดีหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะผมบอกตรงนะ คือ เราอยู่กับคอมอ่ะอยู่หน้าคอมมา30 ปีแล้วนะฮะ ก็คือว่าไม่อยากจะไป ต้องอยู่กับมันอีกแล้วนะฮะไป <laughs> ต้องไปคอยนั่งจ้องมันตัดต่อเฟรมอะไรเงี้ย มีบ้างนะฮะบางคลิป นานๆทีนึงนะมีอารมณ์ตัดแต่ว่าประจำวันไม่ได้ตัดแล้วนะฮะก็คือเอามาวางเลย นะ ถ้าเกิด ช่วงไหนไม่ได้คุยไม่ได้พูดก็อาจจะใส่เพลงบ้างนะใส่เพลงเข้าไปเลย นะเบาๆให้ฟังแบบ พอไม่เหงาอะไรเงี้ย นะ คือมานั่งเลือกเฟรมใส่เอฟเฟกต์ ไม่ไหวนะฮะบอกตรงว่าสายตาตอนนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะไปนั่งจ้องเพ่งคอมนะเพราะว่า ทำมา30 ปีแล้วพอสักทีครับพอได้ละ เนาะ พอละ ตอนนี้เราก็ มาใช้ชีวิตดีกว่า นะ ให้เวลากับการปั่น กับการทำอย่างอื่นเป็นเรื่องแรกนะฮะ ทำปั่นจักรยาน ขับรถเที่ยว ทำอาหารให้เด็กๆกินอะไรเงี้ยนะฮะเป็นอันดับหนึ่งเนาะ ส่วน อันดับสองก็อันดับสองอันดับสามก็ นะ <laughs> นั่งหน้าคอม <laughs> เล็กน้อยนิดหน่อยนะแล้วก็นอนแล้วก็ดูหนังนะฮะดูหนังดู Netflix ฟังเพลง ดูหนัง นะฮะไปดูหนังในโรงอะไรเงี้ยเนี่ยถึงละ ตรงนี้นะฮะ คลองทับช้างเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้คือคลองประเวศ คลองประเวศบุรีรมย์นะฮะเดี๋ยวดูหน่อยนะ นะฮะ ไปทางนี้ไปทางพระโขนงนะฮะพระโขนง อย่างนี้ทางนี้ไปลาดกระบังนะผมเคยไปสุดหมดแล้วล่ะ นะแต่ว่านานแล้วหลายเดือนแล้ว ในรอบ 5-6 เดือนเลยก็ว่าได้4 เดือน 5 เดือนนะฮะ ก็โอเคเนาะเนี่ยมาที่ลุงเขาบอกนะคลองอะไรนะสวนเลยจำไม่ได้ละ บางทีฟังครั้งเดียวจำไม่ได้นะฮะ คลองชมสวนคลอง ตายสวนหรืออะไรทักอย่างเลยนะ <laughs> พูดกันเมื่อกี้จำไม่ได้ละ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปทางนี้นะแล้วเดี๋ยวผมไปโผล่ทีในคลิปไหนก็ไม่รู้นะอีกคลิปหนึ่ง คลิปต่อไปในคลองพระโขนงแล้วกันนะ เพราะว่าทองพระโขนงผมชอบมากนะมันจะเป็นทางแคบๆแล้วมันจะเป็นทางนี้ปุ๊บฟบฟุบฟับฟุบฟับเลี้ยวไปเลี้ยวมามันมาก นะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงนั้นเนาะ โอเคครับ